Idiom เป็นสำนวนแปลตรงๆง่ายๆนิดเดียว idiomatic ก็คือสำนวนของภาษาสแลงก็คือคำบ้าๆบอๆที่มันมี idiomatic เนี่ยมันอยู่ได้ตลอดนะเป็นสำนวนที่คนเอาไปใช้ตลอดได้แต่สแลงนี่มันจะมีอายุขัยสั้นมากใช้ประเดี๋ยวเดียวก็หายเช่นคำว่าเพียบอย่างเงี้ยภาษาไทยคำว่าเพียบเงี้ย พวกเนี้ยมันจะอยู่คือสแลงเนี่ย idiomatic มันเป็นสำนวนมากกว่านะมันต่างกันนปชสมาชิกใหม่ ถามเลยนะคะ เดี๋ยว เลยนะคะผู้ชายญี่ปุ่น8 ขวบครึ่งเป็น ผดคล้ายสิวที่แก้มทั้งสองข้างเคยพาไปหาหมอหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลจะหายเองนี่ก็ปีกว่า2 ปีแล้วยังไม่หายเลยค่ะไม่น่าจะเป็นผดร้อนเพราะที่นี่อากาศเย็นให้กินน้ำส้มสายชูหมักผสมน้ำผึ้งผสมน้ำก็ไม่ยอมกิน ก็ให้กินกับไอเพียวริคุผสมมะนาวกินแล้วไม่รู้สึกเลยนะ กินแล้วไม่รู้สึกว่ามีน้ำส้มสายชูหมักอยู่ในนั้นคุณไปทำให้เขากินนี่ เอาน้ำส้มสายชูหมักสัก2 ช้อนโต๊ะนะแล้วก็เทน้ำเพียวไอ้น้ำชาเพียวริคุน้ำชาที่ผสมมะนาวน้ำผึ้งที่รสแรงๆรสจัดๆหน่อยเทลงไปครึ่งแก้วเขากินไม่ออกนะกินไม่ออกก็มีน้ำส้มสายชูหมักนะไม่ต้องบอกเขาเลย เพราะอยู่ที่นี่ชอบใช้มะนาวขวดทำกับข้าวบางฤดูมะนาวหายากขอบคุณและเคารพเสมอก็ทำตามนั้นนะ คุณเสรีภาพสวัสดีคุณบรรพตขอถามเพื่อความรู้นะครับกองกำลังเท็กซัสเรนเจอร์นี่ อะไรอะ กองกำลังเป็นกองกำลังแบบไหนอ๋อ มันเป็นกองกำลังที่เขา เป็นหน่วยตำรวจนะไม่ได้เป็นกองทัพนะ เป็นหน่วยงานที่ครอบคลุมการรักษาดูแลความปลอดภัยของประชาชนเท็กซัสทั้งหมดนะมีในปีรู้สึกจะ1836ถึง1845คือตำรวจนะครับไม่ใช่กองกำลังกองทัพนะปราบทุกอย่างนะครับเพื่อทางการทำงานตามคำสั่งของผู้ว่าการเท็กซัสทั้งหมดนะฮะศูนย์กลางอยู่ที่เมืองออสตินนะครับอยู่ที่เมืองออสตินซึ่ง มีพวกเราคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะฮะมีสาวสวยคนหนึ่งมิสออสตินอยู่ในนั้น อยู่ที่เมืองออสตินกิตติพิวสวัสดีคุณอาเหล่ากง วันนี้หลานได้รับแผ่นพับที่เขาเดินแจกของคริสเตียนมีคำที่ไม่เข้าใจเรียนถามครับคือไซนาย Sinaitic ในภาษาซีเรีย codex ในภาษาซีเรียและพูดถึง สำเนา พระคัมภีร์ฉบับที่สองพระยะโฮวาพระเยซูเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าครับ กราบขอบพระคุณแม่งคนละเรื่องเลย เดี๋ยวก่อนคุณเอาเรื่อง ง่ายๆก่อนนะเอา codex ต้องพูด codex ก่อน codex คืออะไร codex คือพระคัมภีร์ซึ่งเขียนขึ้นที่เมืองอาเลปโปเมืองอาเลปโปในซีเรียนะ codex เนี่ยเป็นภาษา codex นะภาษา codex คือภาษาอารูเบอิกภาษาอาราเมก คนซีเรียเนี่ยใช้ภาษาอาราเมกพระเยซูเนี่ยเป็นคนซีเรีย พระเยซูเรานี่แหละเป็นคนซีเรียเพราะพระเยซูใช้ภาษาอารูเบอิกในภาษาอาราเมก ภาษาอาราเมกคือภาษาครอบคลุมหมด codex เป็นภาษาย่อยเหมือนภาษาอารูเบอิกก็เป็นภาษาย่อยของซีเรียพระเยซูนั้นเป็นซีเรียแน่นอน รู้สึกว่าหลังจาก วาติกหลังจากนักบุญคอนสแตนตินสร้างอาณาจักรคอนสแตนตินเสร็จแล้วก็สร้างมหาวิให้เซนต์ปีเตอร์เนี่ยนักบุญปีเตอร์เป็นโป๊ปองค์แรกแทนพระเยซูเนี่ย หลังจากนั้นอีก900กว่าปีก็ มันก็แตกหน่อเป็นนิกายต่างๆก็มีนิกายใหม่ก็เชื่อกันว่าเป็นคำสอนส่วนหนึ่งของพระเยซูคือลูกศิษย์ลูกหาพระเยซูจริง ก็มาเขียนคำสอนขึ้นมาใหม่ด้วยภาษาโคเด็ก ที่เมืองอเลปโปแล้วก็ ในปี 1000 เมื่อประมาณสัก50-60 ปีที่แล้วเกิดจลาจลในเมืองอเลปโปเนี่ยแล้วก็มีการ มีคนก็ว่าไอ้คัมภีร์เนี่ยคัมภีร์โคเด็กเนี่ยถูกเผาทิ้ง องค์การสหประชาชาติก็ให้คนไปคือองค์การสหประชาชาติเขามีทุกอย่างก็ให้คนไปค้นคว้าว่าไอ้คัมภีร์ เขาเรียกว่าโคเด็กอเลปโปเลยเขาเรียกโคเด็กอเลปโปก็คือ คัมภีร์โคเด็กในเมืองอเลปโปเขาก็ไปค้นว่ามันถูกเผาถูกพวกจลาจลเนี่ยมีการก่อจลาจลถูกพวกจลาจลเผาทิ้งหรือเปล่าปรากฏว่าเปล่ายังอยู่นะฮะ ก็เป็น คัดด้วยลายมือนะครับเป็น manuscript นะฮะ manuscript แปลว่าลายมือนะฮะ คัดด้วยลายมือนะครับ ที่เมืองอเลปโปในซีเรียนะครับ เป็นโคเด็กเป็นคัมภีร์เก่าแก่ซึ่ง ถ้าถามส่วนตัวเดี๋ยวก็ตอบแต่นี่คุณมาถามถึงแล้วก็มีแผ่นพับคำว่า Sinaitic อะไรอ่ะที่คุณถามเมื่อกี้อะไรอ่ะSinaitic ในภาษาซีเรีย Sinaitic นี่ มันไม่ใช่ภาษาซีเรียทีมันเป็นภาษาซีเรียนะแต่มันเป็นเรื่องของอะไรเขาเรียกว่า the Syrian Sinaitic Version เขาเขียนอย่างนี้นะ The Syrian Sinaitic Version คือมาร์คที่16/9 ถึง 20คือมาร์ค16/9ถึง 20เนี่ย มันมีทั้งหมด12มาร์คมาร์คก็คือหมายเหตุมี12หมายเหตุซึ่งมันหายไปในคัมภีร์โคเด็ก มันหายไปในคัมภีร์โคเด็กซึ่งถ้าอันนี้หายไปเนี่ยหมายความว่ามัน end up ไม่ได้คือบทสรุปของคัมภีร์โคเด็กอเลปโปมันจะสรุปไม่ลงตัวมันจะไม่เป็นการยอมรับทั้งโลกเพราะว่าไอ้มาร์ค12มาร์คเนี่ยสำคัญมาก12มาร์คนะ12 verses of Mark นะมัน miss นะ มันจะทำให้ the Old Testament of Peter is bold มันก็อ้างไปถึงนักบุญปีเตอร์นะแต่จริงๆก็ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ในความจริง คือ <coughs> ถ้า ทั้งหมดนี่ก็คือไอ้ไซนาติกที่มันคือเรื่องเดียวมันอยู่ในคัมภีร์เดียวกัน Codex แต่มันหาย12 mark คือ mark เหตุ12อันที่ไม่หายไปแค่นั้นแต่นี่มันมาพูดให้คุณฟังมันก็ว่า ไอ้คัมภีร์ Codex อาเลปโปที่มันมาบอกเนี่ยคือนิกายคริสต์อันหนึ่งแล้วมันบอกว่ามันอาศัยคัมภีร์เนี่ย930 ปีหลังนักบุญปีเตอร์ตายเนี่ย แล้วก็เป็นคัดลอกโดยภาษาซีเรียนะนี่ว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าพระเยซูเนี่ยคือโจชัวแห่งนาซาเรต ซึ่งโจชัวแห่งนาซาเรตเนี่ยภาษาที่ใช้ ก็คือ นาคามาดีคือคัมภีร์อันเดียวที่ของพระเยซูดั้งเดิมเลย 2,000 ปี 2,000 กับ54 ปีก็คือนาคามาดีคือชื่อคัมภีร์อันเดียวพระเยซู ส่วนอาเลปโป Codex นี่ก็คือตัวที่คัดลอกมาจากคัมภีร์นาคามาดีแต่ก็ยังไม่ตรงทีเดียวเพราะมันล่วงเลยเวลามา930 ปีนี่มันเปลี่ยนไปเยอะมันไม่เหมือน ก็พูดได้แค่นี้ถูกถามว่าพระเยโฮวาห์พระเยซูเกี่ยวไหมคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเดียวกันเลยไม่เกี่ยวเลย พระเยซูเป็นเรื่องของติ๊กติ๊กกาก้าครับพระเยซูเป็นเรื่องของ a man born from a fish นะคนที่เกิดมาจากท้องปลานะครับซึ่งก็มีอยู่หลายคนในโลกใบนี้เช่น มัสยาอวตารเช่นติ๊กติ๊กกาก้าที่เมืองอินคาในอเมริกาใต้ก็มีเทพเจ้าเกิดมาจากปลาท้องผ่าท้องปลามาแล้วเจอเด็ก แล้วก็พระเยซูก็เชื่อกันว่าผ่าท้องปลามาเจอเด็กแล้วก็เอามาให้พระนางมาเรียพระนางมาเรียถึงเป็น virgin เนี่ยถึงเป็นแม่พรหมจรรย์เพราะว่าไม่ได้ท้องพระเยซูเพราะพระเยซูนี่ a man born from a fish ถึงมีเรื่อง แหวน The Fisherman Ring The Ring of the Fisherman แหวนชาวประมง ซึ่งเป็นแหวนที่พระสันตะปาปาทุกองค์ต้องมี แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ก็ศาสตราจารย์คนหนึ่งในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดซึ่งเก่งมากเป็น post doctorate degree ชื่อ J.K. Tolkien J.K. Tolkien นี่ก็สร้างภาษาขึ้นมาทั้งภาษาเลย ก็เหมือนกับจะเลียนแบบพระเยซูจะเลียนแบบ ไอ้พวกภาษาพวกนี้เจ้าของจะเลียนแบบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสร้างภาษาบาลีขึ้นมาทั้งภาษาหรือเรียกว่าภาษาฮอบบิท เมื่อสร้างภาษาฮอบบิทขึ้นมาสำเร็จมีทั้งภาษาพูดภาษาเขียนก็สร้างนิยายขึ้นมาว่าตัวฮอบบิทแล้วก็สร้างนิยายตัวฮอบบิทขึ้นมาก็สร้างเรื่อง Lord of the Ring ก็อาศัยแหวนของพระเยซูเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนที่ไปนิวซีแลนด์แล้วก็ไปดูฮอบบิทไอ้ฮอบบิทนี่ก็คือ เรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้นมาโดย J.K. โตเกียนนะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเป็นศาสตราจารย์ที่เก่งมากคนที่ผลิตภาษาได้ทั้งภาษาเนี่ยทั้งภาษาเขียนภาษาพูดที่เก่งมากนะ และฮอบบิทก็เป็นตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเรื่อง The Lord of the Ring ตามความนึกคิด ที่ inspire มาจาก The Ring of the Fisherman แหวนของชาวประมง คนนอกสายตาสวัสดีคุณอาหลานเป็นภูมิแพ้กินน้ำส้มสายชูหมักตามที่คุณอาบอกแต่ว่าหลานกินเพียวๆหมดไป2 ขวด มารู้ตัวอีกทีภูมิแพ้ที่หลานเป็นคือคันตามตัวหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขอบคุณคุณอา ก็ขอบคุณที่มารายงานนะครับ คุณอ้อม คอนนิตาขอถามคุณอาว่าพ่อแฟนผมเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งกระเพาะผ่าตัดมา2 ปีแล้วจะใช้ลำไส้มาทำเป็นปัสสาวะโดยยื่นออกมาทางผนังท้องข้างหน้าของสะดือ จะใส่ถุงข้างท้องตอนนอนจะต่อสาย เด่นจะมีการทำแผลประมาณ3 วันครั้งไว้นานๆจะคันมีย่าบอกว่าห้ามกินของหมักดองอยากทราบว่ากินน้ำส้มสายชูหมักกับไข่ดองได้ไหมครับและมีวิธีให้หายเป็นเหมือนคนปกติคุณผ่ามาแล้วมันจะไปหายอย่างปกติได้ยังไงล่ะถ้าตอนแรกคุณกินน้ำส้มสายชูหมักแล้วกินมะนาวโซดาไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นเองมันจะดีขึ้นจนเกือบปกติเลยแหละ แต่มันเป็นปกติไม่ได้ก็คุณเอาลำไส้มาทำเป็นกระเพาะปัสสาวะแล้วมันกลับไปอย่างเดิมคงจะไม่ได้นะแต่ว่ามันจะดีขึ้นดีกว่าที่เป็นอยู่ กินมะนาวโซดา น้ำส้มสายชูหมัก นายดำรงอยู่คงคุณอาครับผมเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์อ้วนมากไขมันในเลือดสูงรักษามา1 ปี น้ำหนักมากขึ้น ทานอะไรจึงจะดีครับก็กินมะนาวโซดาแล้วก็ห้ามนั่ง คุณทำได้ป่ะล่ะ คุณวันหนึ่งที่คุณไม่ได้นอนน่ะคุณยืนก็เดิน นั่งไม่ให้เกิน3 ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ลดเองกินมะนาวโซดาไปเรื่อยๆ ก็ลดเองคุณอ้อมน่ารักถามนะครับคนไทยเริ่มกราบไหว้ เริ่มกราบเริ่มไหว้มาตั้งแต่สมัยจอมพลป.เริ่มกราบตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อไหร่เคยมีฝรั่งมาถาม ยกมือไหว้สวัสดีก็ตั้งแต่จอมพลป.ประมาณปี 2500เนี่ยส่วนเรื่องกราบก็มีตั้งแต่กราบก็คือกราบเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็เหมือนเป็นเทพเป็นเทวดาก็เลยกราบเท่านั้นเอง คุณแพทริก ทำไม คนถึงท้อง9 เดือนเอาผมจะไม่รู้มันก็เป็นธรรมชาติก็เหมือนแมวท้อง3 เดือนอะไรเดือนหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปสุนทรแหลมประโคนสวัสดีคุณอาบรรพตถ้าผมซื้อน้ำส้มสายชูหมักสับปะรดจากทีมงานของคุณอาผมไม่ได้ขายพวกนี้นะครับ ไม่ได้ขายน้ำสับปะรดอะไรนะครับก็จะสนับสนุนเดี๋ยวจะให้ทางว่าจะสนับสนุนผมยังไงเดี๋ยวผมขอเขาไปดูกับทางบุรีรัมย์ ไม่มากครับก็บุรีรัมย์มาทำงานที่นครนายกช่วยทักคนนครนายกด้วยออกได้สมุทรสงครามแค่นี้เองนี่เดี๋ยวผมจะให้รายการว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยได้คุณไพโรจน์ วันนี้คุณอาพบมีปัญหาอยากจะสอบถามคุณอาเรื่องสุขภาพเนื่องด้วยน้องสาว เป็นวัณโรคดูแลหายป่วยโดยเร็วคุณหมอบอกกับน้องสาวแฟนว่าเขาไม่ป่วยโรคขั้นที่2เอ็กซเรย์ปอดแล้วมีสีดำทั้งสองข้างไปกินชา มะนาวโซดาบ่อยๆไปกินน้ำส้มสายชูหมักเลยถ้ากินไข่ดองน้ำส้มสายชูหมักได้จะดีไปฟัง199ได้ก็แค่นี้นะครับเหนื่อยที่หายเลยวันนี้สมชาย เสียรู้ไหมครับว่าพ่อแม่ตายทำไมไม่รู้ เรื่องอะไรเรื่องเงินอะไรวะไอ้เรื่องเงินนี่เรื่องใหญ่เว้ยเดี๋ยวนี้ จะส่งกันให้ป่ะ เรื่องเงินผมรู้วิธีส่งแล้วครับจะช่วยสนับสนุนด้วยครับโอเคขอบคุณ อาชาพัฒน์คุณลุงครับภูมิแพ้คัดจมูกรักษาไงครับแล้วก็เริ่มมี คนผ่าตัดเป็นท่านพ่อมาหน้ากับเฟซออฟเนี่ยนะก็ลงทุนขนาดนี้เลยครับสุดท้ายกล่าวขอโทษคุณลุงที่คลิปสาวเราถึงผมไปถามคุณลุงพี่สาวท่านพ่อเลยโดยคุณลุงอาแบงค์ไม่อ่านเลยขอโทษป้ายคุณเขียนยาวเกินไปอ่ะ คุณลุงครับแพ้คัดจมูกกินน้ำส้มสายชูหมักเดี๋ยวก็หายเองสมชายอีกเรื่องครับ คุณตันเขารวยอะไรก็พูดไปแล้วนะครับ มนุษย์บนดินสวัสดีคุณอาวันพจน์ก่อนหน้านี้หนูเคยถามเรื่องการกินอาหารสำหรับคุณย่าที่เป็นโรคหัวใจโต พอฟังคุณอาจบหนูก็บอกท่านให้กินอาหารตามปกติเมื่อวานมีเพื่อนมาบอกว่าโรคนี้ไม่ควรกินเห็ดเพราะจะทำให้หัวใจโตเรื้อรังรักษาไม่หายอาการจะกำเริบตอนนี้หนูสงสัยมากเลยครับว่าเห็ดมีผลต่อโรคหัวใจหรือเปล่าสรุปคนเป็นโรคนี้กินเห็ดได้ไหมครับสุดท้ายขอให้คุณอา อีก3 วันแม่มีคนบอกกินข้าวแล้วตายคุณก็คงจะคุณมนุษย์บนดินก็คงบอกไปบอกยายบอกห้ามนะคุณบอกย่าบอกอย่าแดกเลยเดี๋ยวตาย เห็ดคืออะไร เห็ดให้โปรตีนได้มากกว่าเนื้อ เห็ดเนี่ยให้โปรตีนได้มากกว่าเนื้อ โดยปลอด ไตรกลีเซอไรด์ปลอดพิษ ปลอดผลข้างเคียง ไอคนที่มันมาบอกผมเนี่ยถ้ามาบอกกินเห็ดแล้วหัวใจโตถ้ามันอยู่ข้างๆนี่ผมจะกระทืบมันผมจะกระทืบแม่ง เห็ดให้โปรตีนดีกว่าเนื้อสัตว์หลายเท่าเพราะเห็ดไม่มีผลข้างเคียง ใครพูดหาอะไรอย่าเชื่อถ้าคนนั้นไม่มีวุฒิภาวะพอให้เชื่อ กินเห็ดกินดีที่สุด ไอเห็ดอะไร อีรินจีอ่ะ เหมือนเป้าฮื้อเลย คุณหั่นมาชิ้นโตๆนะแล้วคุณไปผัดน้ำมันหอยแล้วคุณอย่าไปผัดมันสุกมากเหมือนเป้าฮื้อเราให้โปรตีนได้สูงมากเห็ดทั่วโลกเห็ด 95% ในโลกนี้ให้โปรตีนหมดให้โปรตีนสูงมากปราศจาก พิษมีเห็ด